คุณรู้ไหมว่าทำไม The Icon Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทย สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้น และความสำเร็จทั้งหมดนี้ คุณจะเป็นของคุณ The Icon Group บริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติวงการการขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ด้วยระบบ Dropship Fulfillment ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องออกไปส่งของเองให้ยุ่งยาก เพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมด ตอบโจทย์ทุกการซื้อขายออนไลน์ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียว สามารถทำการสั่งซื้อและชำระเงินด้วยระบบ e-payment gateway ซึ่งรองรับบัตรเครดิตทุกธนาคาร และ คิว อาร์ Code เพื่อการชำระเงินทุกประเภท ทำให้การซื้อขายของออนไลน์เป็นเรื่องที่ง่ายยิ่งกว่าเดิม จากความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณพอล วรัตพล วรัตวรกุล ผู้ก่อตั้ง The Icon Group ขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเป้าหมายสำคัญในการส่งต่อความรู้ ความเข้าใจ ในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธี จึงได้ทุ่มเทสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย ด้วยทุนสร้างกว่า สามร้อย ล้านบาท เพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ตัวแทนจำหน่ายได้เข้ามาเรียนรู้ฟรี โดยสอนตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์ ไปจนกระทั่งกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย The Icon Group เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค เราจึงคัดสรร Active Ingredients สารสกัดนวัตกรรมนำเข้า เพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงที่ควบคุมมาตรฐาน จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส ฮาลาล และผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ภายใต้แบรนด์สินค้าบูม และเปิดตัวสินค้าแรกคือบูมคอลลาเจน ที่คัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง สามสิบหก ชนิดมารวมไว้ในหนึ่งเดียว โดยมีดารานักแสดงและพี่น้องสื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีในงานเปิดตัวครั้งแรกเป็นจำนวนมาก และได้นักร้องนักแสดงชื่อดัง เจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพ คุณโดมปกรณ์ลัมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมคอลลาเจนพลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ Room Coffee ที่ได้หนุ่มมาดเข้มอารมณ์ดีอย่างคุณบอยปกรณ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด คุณกันกันตถาวร พิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทย มาทำหน้าที่บอกเล่าข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบ ล่าสุดกับผลิตภัณฑ์ตัวแรกในการดูแลช่องปากและฟัน Boom Nutrition Toothpaste นวัตกรรมยาสีฟันสมุนไพรไมโครเจล ที่รวมสารสกัดเกรดพรีเมียม แปด ชนิด และฟลูออไรด์มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม สุดเซอร์ไพรส์ เปิดตัวพรีเซนเตอร์ บอสกันกันตถาวรอย่างยิ่งใหญ่ เปิดตัวสินค้าในหมวดหมู่สกินแคร์เซรั่มหน้ากระจก กับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Icon Face Eye Serum Nano Pro Hya Liposome Hydro Booster เซรั่มระดับนาโนบำรุงผิวที่ดียิ่งขึ้น ที่มียอดขาย หนึ่ง ล้านขวด ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า Icon Face Exo Cream Skin Perfection ครีมหน้าฉ่ำที่คัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียม และนวัตกรรม Exotype Technology และใหม่ล่าสุด Icon Face Universal Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ด้วยนวัตกรรมครีมกันแดดแบบ Hybrid Sunscreen เนื้อสัมผัสบางเบา เกลี่ยง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะ ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใส ใช้บำรุงร่วมกับ Icon Face Eye Serum และ Icon Face Exo Cream เพื่อการบำรุงผิวหน้าที่ดียิ่งขึ้น ที่ได้นักแสดงสาวชื่อดังอย่างบอสมินพีชยา วัฒนามนตรี มาเป็นพรีเซนเตอร์ และผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรให้กับบริษัท The Icon Group โดยมีพี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก สุดเซอร์ไพรส์เปิดตัวบอสคนใหม่ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ บอสแซม ยุรนันท์ ภมรมนตรี ที่จะช่วยในการให้ความรู้ สร้างความเชื่อมั่น และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัท The Icon Group ไปสู่ตลาดโลก และเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด Icon Meal Meal Replacement ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมหรือลดน้ำหนัก เพราะเปิดตัว Project Master คุณเบส นิติพันธ์รุ่งเรืองพันธ์ เทรนเนอร์ชื่อดัง ที่จะช่วยให้ความรู้ในเรื่องการดูแลรูปร่าง และการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ในงาน The iCon Evolution ที่รวมตัวนักธุรกิจออนไลน์ผู้ประสบความสำเร็จมากมายไว้ในงานนี้ ที่จะมาถ่ายทอดเคล็ดลับในการทำธุรกิจออนไลน์แบบจัดเต็มกันตลอดทั้งงาน เพื่อรองรับการเติบโตอย่างก้าวกระโดด จึงได้เปิดตัว The Icon Warehouse โกดังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่ วัสดุโครงสร้าง food grade ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล มีพื้นที่จัดเก็บสินค้ากว่า สามพัน ตารางเมตร มีระบบรักษาความปลอดภัยและ ซี ซี ที วี ควบคุมสินค้าด้วยระบบปิดที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รองรับสินค้าได้มากถึง ห้า ล้านชิ้น The Icon Group ขยายธุรกิจใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม The Icon Wellness บริการทางด้านการดูแลสุขภาพและความงาม จากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ จดทะเบียนและเปิดให้บริการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อตอกย้ำการก้าวไปสู่ความเป็น Medical Hub ของประเทศไทย และรองรับการเติบโตของธุรกิจด้านสุขภาพและความงามในอนาคต ตอกย้ำความสำเร็จด้วยการทุ่มทุนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท สร้างปรากฏการณ์ The Icon Phenomenon ปูพรมสื่อโฆษณา Out of Home ป้ายบิลบอร์ด ครอบคลุมสูงสุดทั่วประเทศไทย เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภค ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่ง สร้างยอดขายรวมมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ภายในระยะเวลา หก ปี และขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศ ตอบโจทย์ผู้บริโภคจนคว้ารางวัลบริษัทธรรมภิบาล และผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบเก้า คว้ารางวัล Young Self-Made Millionaires Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในสาขารางวัล Best of Wellness Award คว้า สอง รางวัลจากงาน Lit Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ในด้าน Best Multivitamin Daily Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom D Next และ Best Weight Management Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom Coco Plus อีกหนึ่งรางวัลจาก Hello Beauty Awards ในด้าน The Best Dietary Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom Coco Plus และ The Best Multivitamins จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom D Next คว้ารางวัลต่อมาคือ The Masterpiece of Influential ซี อี โอ ในงานประกาศผลรางวัล Thailand Health and Beauty Awards อายุน้อยร้อยล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และล่าสุดอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ รางวัล Pioneer Innovation Award สองพันยี่สิบสอง ของผลิตภัณฑ์ Sipway Protein Plus และรางวัลการเป็นผู้นำแห่งอุตสาหกรรมการขายออนไลน์ Industry Leadership Award สองพันยี่สิบสอง และยังได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณในฐานะหน่วยงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากปณิธานสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน เรามีความตั้งใจที่จะคืนกำไรสู่สังคม ทั้งในรูปแบบกิจกรรม ซี เอส อาร์ การบริจาค และการให้ความช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม จากทั้งหมดนี้ The Icon Group จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจออนไลน์อาหารเสริมสีขาว ที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพ มาตรฐานระดับสากล เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คน ในการทำธุรกิจมาหลากหลายธุรกิจนั้นอะไรดีอะไรไม่ดี เขาสามารถเปรียบเทียบได้จากประสบการณ์ของเขา และสาเหตุอะไรครับที่เขาจึงเลือกธุรกิจออนไลน์กับบริษัท The iCon Group ให้เป็นธุรกิจที่เขาถือว่าสามารถประสบความสำเร็จได้ และเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดครับ คุณจะได้รับฟังครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอุไรพรบุญคำหรือว่าคุณนีน่าครับ
ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ โค้ชหน่อยนีน่าอุไรพรบุญคำสวัสดีค่ะ ชีวิตไม่ได้สวยหรูอย่างภาพที่เห็นในวันนี้นะคะ โค้ชเกิดมาในครอบครัวที่ฐานะปานกลาง คุณพ่อเสียตั้งแต่อายุสิบขวบ คุณแม่ต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พยายามทุกทางที่จะส่งลูกสาวสามคนให้เรียนจนจบปริญญาตรี โค้ชพยายามทำทุกทางนะคะ เพราะอยากเรียนหนังสือจบ ไม่อยากเป็นภาระของครอบครัว ตอนเป็นเด็กนะคะ มีแรง มีเวลา แต่ไม่มีเงิน เรียนจนจบพยาบาลนะคะ เพราะทุกคนที่บ้านบอกว่าอาชีพพยาบาลจบมาแล้วจะมีงานทำแล้วก็จะมั่นคง จริงค่ะ จบมาแล้วมั่นคง ประสบความสำเร็จในอาชีพพยาบาล มีครอบครัวที่น่ารักนะคะ มีลูกสองคน ชีวิต happy ดีค่ะ ทำงานพยาบาลมา สิบเจ็ด ปี คุยกับสามีว่าถ้าเรายังคงเป็นลูกจ้างประจำเนี่ย เราก็คงจะไม่รวย ตัดสินใจนะคะ ออกมาเปิดบริษัท ทำส่งออก ทำธุรกิจ ลองผิดลองถูก ในการทำธุรกิจหมดเงินมากมายค่ะ แล้วสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จ มีความสุขนะคะกับธุรกิจใหม่ เดินทางไปต่างประเทศใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศมากกว่าอยู่เมืองไทย มีแรงค่ะ แล้วก็มีเงิน แต่ไม่มีเวลา หลงลืมไปว่าชีวิตเนี้ยยังมีครอบครัว ยังมีลูกที่น่ารักรออยู่ที่เมืองไทย วันหนึ่งนะคะ เดินทางกลับมาถึงบ้าน เสียงเล็กๆของลูกสองคนถามว่า แม่ต้องมีเงินมากเท่าไหร่แม่ถึงจะพอ โอ้คนเป็นแม่นะคะ ฉันเป็นแม่ที่ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ ฉันเดินทาง ฉัน happy กับการทำงาน ฉันหาเงิน แต่ฉันไม่มีเวลาให้ครอบครัว ไม่มีเวลาให้ลูก ตัดสินใจค่ะ ย้าย base ของการทำงานนะคะ กลับมาอยู่ในเมืองไทย หลังจากนั้นชีวิต happy ค่ะ มีความสุขดี จวบจนโควิดมาค่ะ โลกทั้งโลกต้องมาอยู่บนโลกของออนไลน์ มองหานะคะว่าฉันจะทำยังไงดีกับธุรกิจของฉัน จนวันหนึ่งนะคะ เปิดรายการโทรทัศน์ ไปเจอครูเอนนี่ศรีอีสานออกรายการ ตัดสินใจเข้ามาเรียนค่ะ เข้ามาเรียนรู้ได้สามวัน ทั้งครูแอนนี่ ทั้งบอสวีนบอกว่าพี่หน่อย ถ้าพี่หน่อยอยากสำเร็จ พี่หน่อยต้องมางานงานหนึ่งชื่อว่างาน ไอ อี มาค่ะ โค้ชมานั่งในงานนี้เหมือนกับพวกเราทุกคน เห็นคนสำเร็จมากมาย แล้ววันนั้นนะตั้งปณิธานไว้เลยว่าวันหนึ่งฉันจะต้องขึ้นมายืนบนเวทีนี้ ในฐานะ Rising Star ค่ะ ผ่านไปสี่เดือน บอสพอมาพูดตอนกลางคืนบอกว่าเราต้องโฟกัสเป้าหมาย ฉันลงทุนทำธุรกิจ แต่ฉันไม่โฟกัสเป้าหมาย วันถัดมาบอสวินมาพูดตอนสิบโมงบอกว่าหัวใจดวงแรกของการทำธุรกิจของคุณหายไปไหน ยิ่งตอกย้ำว่าฉันหลงลืม แล้วก็มางาน ไอ อี ไม่เคยค่ะ ใช้เครื่องมือใช้ระบบที่ The iCon Group มีให้ โฟกัสโปรโมชั่นนะคะ ติดทริปท่องเที่ยวมากกว่า สิบ ประเทศค่ะ แล้วเหนืออื่นใดนะคะ เครื่องมือและระบบที่ที่นี่มีให้เนี่ย ตัวโค้ชเองสามารถที่จะขึ้นเป็น Top Income Earner ของอัศวินทีม และติดเป็น Top Sales ของอัศวินทีมค่ะ ขอบคุณบอสวินนะคะ ที่เป็นต้นแบบของความสำเร็จที่เป็นผู้ชี้แนะแนวทางมาตลอด และที่จะลืมไม่ได้นะคะ ขอบคุณ Big Boss พอนะคะสำหรับธุรกิจที่ดีที่สุด ในการที่เราลงทุนน้อยที่สุด แล้วเราสามารถที่จะใช้ระบบเครื่องมือและทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้นะคะ คนอายุ หกสิบเอ็ด ปีอย่างโค้ชหน่อยนี้น่าทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นมะเร็งระยะที่สาม อันตรายถึงชีวิต เกล็ดเลือดเหลือ สามหมื่นเก้าพัน ไส้ผมหายไปแล้วหนึ่งฟุตใกล้ตายแล้วครับ สวัสดีครับพลตำรวจตรีดรนรัตน์บุญศรีบุริพัฒน์อายุเจ็ดสิบห้าปี เมื่อก่อนนะครับผมแข็งแรงเพราะว่าเป็นนักกีฬาตอนนั้นสุขภาพดีมากแต่เมื่อออกไปรับราชการแล้วเนี่ยไปอยู่ตามบริเวณเกือบจะถึงชายแดนที่สำคัญคือไม่ค่อยได้พักผ่อน จนกระทั่งพบว่าเมื่อเกษียณอายุราชการเป็นมะเร็งระยะที่สามบวกซึ่งอันตรายถึงชีวิตครับก่อนเป็นมะเร็งนะฮะน้ำหนักผมเก้าสิบเก้ากิโลอ้วนพุ้ยเลยนะครับแต่พอพบมะเร็ง น้ำหนักผมเหลือแค่เจ็ดสิบสามกิโลก็เลยต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลขั้นตอนรักษาขั้นตอนแรก ก็ต้องมีการฉายแสง และให้คีโมปรากฏว่าแสงที่ฉายนั้นไปกระทบกับไขสันหลังซึ่งเป็นตัวสร้างเกล็ดเลือดทำให้เกล็ดเลือดผมเนี่ยตกไป จนไม่สามารถผ่าตัดได้ ก่อนผ่าตัดเนี่ยค่าเกล็ดเลือดผม หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน แต่หลังจากที่ให้ฉายแสงแล้วเนี่ยเกล็ดเลือดผมเหลือ สามหมื่นเก้าพัน ใกล้ตายแล้วครับเพราะถ้าถึง สองหมื่น แล้วเนี่ยเลือดจะออกไม่หยุดไม่มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้ คุณหมอจำเป็นต้องให้ยากระตุ้นเกล็ดเลือดจนกระทั่งเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมอก็ได้ผ่าตัดไส้ผมหายไปแล้วหนึ่งฟุตยังไม่พอนะครับยังต้องมาเจาะท้องผมอีกเพื่อที่จะเอาลำไส้ข้างในเนี่ยออกมาแล้วก็นำของเสียออกมาเทปรากฏว่าผมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเอาถุงกลับเข้าไปได้เพราะว่าเกล็ดเลือดมันยังไม่ดีขึ้นจนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีหกหกเนี่ยเกล็ดเลือดผมดีขึ้นหมอจึงได้เอาไส้กลับเข้าไปข้างในได้คนที่ดูแลผมมาตลอดภรรยาผมเองครับดูแลผมมาตลอดก็เลยแนะนำให้ผมใช้ผลิตภัณฑ์บูมดีแนกแล้วก็บูมวิซีหลังการใช้ต่อเนื่องมาหนึ่งปีปรากฏว่าเจริญอาหารน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปเป็นเก้าสิบเอ็ดกิโลกรัมอีกแล้วมีพุงยืดมาก็เลย จะทำยังไงดีพอดีช่วงนั้นเนี่ยบริษัทดิไอคอนได้นำสินค้าออกมาใหม่ดิไอคอนมิลครับผมเลยตัดสินใจ ดื่มวันละสองมื้อมื้อละสองซอง เช้าและเย็น ส่วนตอนกลางวันเนี่ยผมทานเต็มที่นะทานเต็มที่แต่ก็ระวังเงื่อนนะไม่ซดน้ำแกงไม่ กินบะหมี่ไม่อะไรอะไรเนี่ยระวังอยู่พอสมควรปรากฏว่าหลังจากที่ผมได้ทานมาประมาณสองเดือนเศษภาพสุดท้ายภาพนี้ไปร่วมในงาน เมื่อวันที่สามกันยายน น้ำหนักผมเหลือแปดสิบสี่กิโล ผมจึงใช้ผลิตภัณฑ์สามชนิดของบริษัทดิไอคอนคือบูมดีแนก วิตซีและดิไอคอนมิลเพราะเชื่อว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพราคาจับต้องได้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ Big Boss Paul ที่ได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆมีคุณภาพ ราคาจับต้องได้มาให้ถึงมือผมและผมได้ใช้จนเกิดสุขภาพแข็งแรงในทุกวันนี้ นะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณบอสโซดาบอสม็อบที่ได้แนะนำสุขภาพที่ดีให้กับภรรยาผมและมาส่งต่อให้ผมทำให้ผมเนี่ยได้รับคำแนะนำดีๆตามไปด้วยปัจจุบันนะครับผมมีความสุข happy แข็งแรงครับแข็งแรงเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมก็เลยขอส่ง ความสุขความแข็งแรงความสมบูรณ์และความโชคดีทั้งหลายให้กับทุกคนในฮอลล์นี้ สวัสดีครับ